งานกันอีก นะ จำได้ไหมตอนที่ เราเรียนกับครูโรจน์ แล้วครูโรจน์ให้เขียนเพลงที่ตัวเองอยากร้อง จำได้ไหม หลักฐานอยู่ในนี้ทั้งหมดที่พวกเธอเขียนมา เราจะเปิดเพลงทีละเพลงให้ฟังว่าแล้ว ทุกคนจะต้องสารภาพมาว่าใครเป็นคนเลือกเพลงนี้นะ โอเค ทีมฝันและไฟมา ใคร 10V1 เลือกมาเองนะตอบได้ไหมว่าได้ไหมของเบลสุพลใช่ไหมโอเค เพลงต่อไป Unfaithful Rihanna ถูก เพลงต่อไป กลับมาได้ไหม ไอซ์รันยู ต่อไป ลูกอมวัชราวลี ต่อไป เปิด เบนชลาทิศของ V9 เบนซ์เพลงต่อไป V4 มุกอยากเป็นมาราแครีฮีโร่ ได้จัดไป ต่อมา เพลงต่อไปครับ โอเค V22 นั้นได้เพลงอยากให้รู้ว่ารักเธอของจอห์นนี่อันวา เพลงต่อไปFirst Love English version ยูตาดะฮิการุ นะ V24 เบล เพลงต่อไป เดี๋ยวนะ ของเทมใช่ไหมอาเชอร์เนี่ยBurn อาเชอร์ V6 เทมเพลงต่อไปครับ V20 ถังเบียร์ Can't Help But Wait Trace Songs ใช่ไหม เพลงต่อไป ETC เพราะเธอคือคำตอบ V14 เหินฟ้า เพลงต่อไป Retrospect ไม่มีเธอ V8 ตอง เพลงต่อไป โอเค นันทิดาแก้วบัวสายไม่มีใคร V2 แตงโม ต่อไป มา Adele Don't You Remember V11 แนน ต่อมา ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ I will be Christina Aguilera เต้ย V21 เพลงต่อมา เกาหลีเกาหลี คิมอาจง Star ใช่ไหม เพลงต่อมา Don't Rain on My Parade Barbra Streisand V18 เนเน่ และ เพลงสุดท้าย ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนดาเอนโดรฟิน V10 แตงไทยใช่ไหมคะ เราคบกันทุกคนนั่นแหละ นะ เราตั้งทีมแข่งกันเป็นกติกาเท่านั้นแหละ ส่วนกติกาอะไรที่เรารู้ทุกอย่างเราก็รู้ไปหมดแล้วว่ามันต้องเป็นอะไรบ้าง ทีนี้ สิ่งที่เราจะดำเนินการกันต่อไปก็คือ จากการที่ถูกกดดันกันมานัก ทำเพลงที่ไม่ค่อยอยากจะร้องหรือเพลงที่ไม่เคยร้อง เพลงที่ไม่ได้ยินมาก่อนตอนนี้ให้เลือกแล้วสมใจอยากแล้ว เราต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะเขียนอะไรลงไป นี่คือการตัดสินใจ ใน โลกนี้มันมีอะไรซับซ้อน บางอย่างเขาบอกว่าคุณชอบเพลงอะไรอ่ะ เราบอกว่าเพลงนี้ มันหมายถึง เขาอาจจะบอกว่าถ้าคุณชอบเพลงนี้คุณก็ร้องเพลงนี้สิ หรือเราอาจจะเลือกเพลงนี้แล้วเราร้องเป็นอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยทุกคนต้องรู้จักเพลงของที่ตัวเองเลือกถูกไหม และน่าจะเป็นสไตล์ของตัวเองด้วย คือวีคนี้จะปล่อยอิสระเสรีให้เต็มที่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะปล่อยยังไง อย่างแรก คือ ให้จับคู่กันเอง ให้จับคู่กันเองจะจับคู่กัน โดยสนิท หรือโดย สไตล์ ก็ได้ ให้จับคู่กันเอง และให้คู่ที่จับคู่กันนั้นฟัง ให้คู่ที่จับคู่กันนั้น เลือกว่าจะร้องเพลงของใคร คือในสองคนเนี้ย
สามารถสลับกันได้
สมมุติว่า เพลงของเทนเพลงหนึ่ง เพลงของเบนซ์เพลงหนึ่ง สมมุติว่าถ้าเกิดตกลงไปตกลงกันเองว่าจะร้องเพลงไหนในระหว่างสองเพลงนี้ เป็นต้นเข้าใจไหม
คนนั้นเราเคยร้องไห้
เข้าใจปะ
เข้าใจครับเข้าใจ
แต่พี่ว่าเพลงเปิด
จับคู่กันเองโดยความสมัครใจคืออย่างที่บอกไงเอาตอนนี้ปล่อยฟรี
เป็นเพลงให้คน
เอาความสมัครใจในการไปเลือกคู่กันเองแล้วไปตกลงกันเองด้วยว่าระหว่างสองเพลงของเธอกับฉันเนี่ยจะร้องเพลงไหน ใช่ในสองเพลงนี้ ในสองเพลงระหว่างที่เปิดไปเมื่อกี้เนี่ย คือไปเอาเพลงใดเพลงหนึ่ง ซึ่งแปลว่า คู่ของตัวเองต้องตกลงกันให้ได้ว่าเธอจะร้องเพลงฉันหรือฉันจะร้องเพลงเธอ แต่เอาเลือกในเพลงเดียว ใช่
อ๋อก็คือ
คือนี่คือการทำงานเป็นทีมไง
อยากลองได้โทรไหม อยากมาก เอาแล้วไง
ซับซ้อนไหม
ใครจะคู่
ไม่ซับซ้อนหรอกแต่ว่า มันจะ ต้อง เพราะฉะนั้น
พี่ร้องเพลงพี่
มุกอันตรายไม่ให้
สองทีมมารับซองไป ฝากรัก ฝ่ายและฝ่ายมารับซองไป
คู่เพลงแกคงไม่มีใครแต่พี่น่าจะช่วย
ฟังพี่ต่อ ฟัง เดี๋ยวพี่จะออกไป ให้เวลา20 นาที ทั้งสองทีมแยกห้องกันแล้วไปปรึกษากันเองว่าใครจะจับคู่ใครและจะร้องเพลงไหนในระหว่างสองเพลงของคู่นั้น เอาเพลงเดียว20 นาทีพี่จะขอให้มาปักหมุด พร้อมกับเพลงที่คู่นั้นเลือกว่าจะร้องเพลงของใคร เข้าใจไหม เข้าใจไหม ปักรัก เข้าใจใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวมา แยกกันไป เดี๋ยวมา
พี่ไม่เคยคิดว่าแก